Garena.
สวัสดีครับ
EA
สวัสดีครับ
Sports. It's in the game.
มาเจอกับจากจั๊กกะจี้กันนะครับ วันนี้ขอมาเกลียนในเกม FIFA Online 3 กันบ้างดีกว่า หลังจากคราวที่แล้วครับไปแว้นกันใน Ridge Racer ภาค Driftopia กันไปแล้วนะครับ คราวนี้ฮะ ขอเกมถนัดบ้าง แต่ว่าเป็นเกมถนัด ไม่ใช่ว่าจะเก่ง กากเหมือนกันครับ <laughs> มาวันนี้อยากโชว์นะฮะ ในโหมด Ranking ให้เพื่อนๆได้ดูกันดีกว่า อะไรได้รับรางวัลอะไรเนี่ย อ๋อขอบคุณครับ อะไรไม่รู้แหละ รับไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มาได้เล่นมานานละ จัด ranking เลย ดูก็รู้ซีซั่นนี้ยังไม่ได้เตะสักนัด หาคู่แข่งมาเลยดีกว่า เพราะว่าคราวแล้วโชว์รถเกมรถแข่งไปไม่ค่อยได้เล่น ฟุตบอลได้เล่นบ่อยกว่า แต่ก็ ไม่ค่อยสู้ใครไม่ค่อยได้หรอกครับกะว่าเป็นตัวแจกแต้มว่างั้นเถอะมาดูทีมกันอาร์เซนอลวอลคอต โอ้ยทิ้งดิ่งเลยเอาเบนอักฟาแทนดีไหมไม่เอาเอาเซโก้ดีกว่า เซโก้แทนนะครับ แล้วก็กองกลางนี่น่าเกลียดน่าเกลียด <laughs> ร่วงหมดเลย แต่ว่าก็ขี้เกียจเปลี่ยนแล้วนะฮะ ก็เล่นๆไปเถอะ เอากองหลังมาไว้หน้าประตูแล้วกัน <laughs> เอาเป็นพวกคีย์ป๊อตครับ เลื่อนลงมานะฮะ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา บีบไว้ บีบไว้แถวหน้าประตู โอเค โอเค มาลุย ready เลย กระตุกนี่ไม่ใช่เครื่องสู้ไม่ไหว แต่เป็นว่า อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีนะครับ โอ้พอดูลิเบอรี่ทีมฝั่งตรงข้ามมาใส่ชุดแมนยู <laughs> มาแล้วครับ ศึก แห่งศักดิ์ศรีฮะอาร์เซนอลเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมริศรพิทยาและคุณวิศักดิ์เหมือนกัดจะนำทุกท่านมาติดตามชมเกมระหว่างอาร์เซนอลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
จัดไปฮะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมกันนะครับผมวันนี้มาชมเกม การเปิดบ้านนะฮะ
อาร์เซนอลยังคุมทีมโดยอาร์เซนเวนเกอร์นะครับ
ของอาร์เซนอลนะครับผม
ที่แมนยูตอนนี้ก็เปลี่ยนผู้จัดการทีมแล้วนะครับ
เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนั้นลงจากตำแหน่ง
ซึ่งพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้
มีเดวิดมอยส์ครับคุมทีม
แมนยู ที่นำทีมโดยเดวิดมอยส์นะฮะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะยิงเลยดีกว่า
เลยครับเซตบอลยังสวยงามครับแล้วจบได้ยอดเยี่ยมเป็นประตูที่น่าทึ่งครับ
โอ้โห ไม่ต้องส่งให้ไกลเลยครับแหมกำลังโม้อยู่นะฮะไม่ได้ตั้งใจจะเล่นอะไรเท่าไหร่นะนี่ขนาดไม่ตั้งใจเนี่ย <laughs> ได้ทีโม้โอ้โหไม่รู้จะฟลุกยังไงละเลี้ยงมาตรงๆเลยไม่ได้หลบอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับลูกนี้
หลังจากมีประตูเกิดขึ้นครับ เราได้สกอร์แล้วครับ 1-0
1-0 เรียบร้อยขอบคุณนะครับโอ้ยอะไรเนี่ยจานโหดเปล่าเนี่ยโหดไปเปล่า
ของลิเบอรี่
ให้ลูกเขาอีกดูซิ
เอาละครับทุ่มเข้ามา
โหดไปเปล่าเนี่ย แย่งคืนเลยแย่งคืนมาเลยนี่ดีมาก
เป็นการเคลื่อนที่ที่ดีโดยกองกลางครับแล้วเข้าไปตัดบอลได้ครับ
อเล็กซานเดอร์ส่งดีมากส่งไปหน้าส่งไปหน้า เซโก้วิ่งสิครับเซโก้ครับ เอาเมสซี่เมสซี่เอาเมสซี่สะดุดตัวเอง
ลิโอเนลเมสซี่ แต่ว่าเข้าไปปะทะนะครับแต่ว่าก็เสียการ control บอล
อุ้ย <laughs> โอ้สะดุดลูกบอลเองตลกดี
ดานิเอลอัลเวส
เอาไปเดี๋ยวนี้เอาเวสขึ้นไป บีย่า
ดาวิดบียา
เมสซี่
เชโก้
เอาเฮ้ยเซโก้เหรอ โอ้ย ไม่ได้เรื่องเลย
ซาเมดอฟ
ไล่บอลไล่บอลหน่อยไล่บอลหน่อยเอาลูกขึ้นมา
มีโอกาสที่เอาบอลมาเล่นครับแต่ว่าทำไม่ได้
ออกไปดีมาก พยายามวิ่งไปใกล้ๆนะฮะให้เขางงๆหน่อยเดี๋ยวเขาก็เลี้ยงออกไปเองนะครับเมสซี่ครับสเต็ป1
ออกไปแล้วนะครับได้ทุ่มครับ เมสซี่
2แหมโอ้ยโดนกระแทก โดนใครกระแทกเนี่ยฉันมองนี่เนี่ยกระแทกคืนจานทีนี้ให้ฟาวเมื่อกี้ผมโดนกระแทกไม่เห็นฟาวเลย
ริเบรี่ ได้ฟรีคิกครับ คริสเตียนเลเดสมา
แย่งคืนเลยสไลด์เลยดีไหมเนี่ย
อันโตนินี
อันโตลินี่ไปไหน
ฟองริเบรี่
ลิเบอรี่ลิเบอรี่ไม่ให้ผ่านหรอก
เล่นบอลเข้าไปข้างในครับเขาชกบอลได้ก่อน
เดี๋ยวเจอลอตเตอรี่ เซโก้บุกเลยโอ้
สกัดโดยเชโก้
กดปุ่มค้างปุ่มค้าง <laughs> เอาคืนเอาคืนเอาคืนอัดมาเลยอัดมาเลยอัดมาเลยชับชับชับ
ทิมเคฮิล
วิ่งครับวิ่งครับ ลงข้างล่างไปเลยครับโรซิกกี้ไม่ใช่กองหน้าเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูเอาโรซิกกี้ยิงนี่แหละ
โลซิสกี้ เอาละครับเป็นโอกาสครับ
ยิง
โอ้โหป้องกันได้ครับแต่ยังอยู่ต่อครับ
โอ้โหเกือบจะรอดไปแล้ว เอาแย่งขึ้นแย่งขึ้น แย่งขึ้น แย่งขึ้นโอ้โหแย่งขึ้นแย่ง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 สไลด์สไลด์หนึ่งทีไม่เป็นไร
คริสเตียนเลเดสมา ที่นี่คือโรงละครแห่งความฝันครับก็คือโอลด์แทรฟฟอร์ด
อะไรนะโรงละครแห่งความฝันที่นี่เหรอ
บ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ
ผมอยากให้ทุกคนฝันต่อไปนะครับผมไม่ให้แมนยูชนะหรอก
ประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของแมนยูนั้นก็ถูกบันทึกเอาไว้แล้วนะครับแต่ว่าอนาคตข้างหน้า
เพราะว่าผมใช้อาร์เซนอล นี่เพราะผมไม่ได้ใช้เบอร์กามอสผมใช้อาร์เซนอล
หลังจากที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์สันลงจากตำแหน่งแล้วต้องดูว่าผลงานของแมนยู
เอาเมสซี่กลับคืน
จะดีเหมือนเดิมหรือไม่ครับ
ฮึบฮึบฮึบเอาส่งผิดเอาได้อยู่ได้อยู่
ดาวิดบียาสกัดจังหวะนี้รอดพ้นอันตรายครับบอลเสียไปแล้วครับให้กับคู่
ต้องพยายามเล่นสไตล์อาร์เซนอลนะครับ
แข่ง
One Touch Football แตะทีเดียวแล้วก็ส่งนะครับแบบนี้ครับ
เมสซี่
แล้วก็ยิง
เอดินเชโกเตะมุมของอาร์เซนอล
เรียบร้อยโอ้โหหลุดเสาไกลไปนิดเดียว อ้าวอ๋อติดขากองหลังเหรอเยี่ยมเลยงั้นเข้าไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ผู้รักษาประตูจัดการได้ครับจากลูกเตะมุมนี้
สองมงเลย เกือบไปเกือบไปไม่เป็นไรครับ
มาตรฐานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่แบบนี้นะครับเริ่มต้นไม่ดีเลย
เริ่มต้นกันใหม่ฮะฟิลโจนเยี่ยมมากครับตอนนี้อยู่กับเดนิเอลอัลเวสนะฮะส่งให้ซานติกาซอล่าซานติกาซอล่าส่งให้บีย่าเอาเดนิเอลอัลเวสเอาไม่ใช่บีย่าถูกแล้วเริ่มมึนผู้เล่น
ซานติกาโซล่า พาทริกเอลเมส
นี่แน่ฟิลโจน ฟิลโจนทำอะไรเนี่ยอุตส่าห์เบียดได้แล้ว โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้ไม่ให้
โอ้โหเข้าบอลได้เยี่ยม
ฝันไปเถอะ
ดานิเอลอัลเวส
ส่งเข้ากลางครับอเล็กซานเดอร์ส่ง
อเล็กซานเดอร์ซง
หนีก่อนหนีก่อนส่งไปหน้า
เลโอเนลเมสซี่เหลืออีก2 นาทีครับในช่วงทดเวลา
ส่งไปหน้าส่งไปข้างหน้าอีก เซโก้เซโก้ส่งให้บีย่าลามลูกสุด
บีย่าเข้าไปปะทะจังหวะนี้ครับแต่ว่าเก็บบอลต่อไม่ได้ครับโอ้
นี่เนี่ยแย่งมาหนึ่งลูกวิ่งไปวิ่งแซงแซงแซง ยิง
จังหวะนี้ไปกับบอลได้ดีนะครับเขาต้องยิงแล้วชนเสาครับ
โอ้โห เรียบร้อยครับ เรียบโอ้โหชนเสาไกลโอ้โห
สกัดได้ดี
มันควรจะต้อง 3-0 ได้แล้วเนาะแต่ไม่เป็นไรครับ
ผู้เล่นก็ต้องเดินไปห้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวครับจบครึ่งแรกแล้ว พักครึ่งครับ
ก็นำอยู่นะฮะ 1-0 ตอนนี้ครับขอบคุณมากครับ
โอ้โหแฟนบอลส่งเสียงกันทั้งสนามเลยนะครับคงไม่มีทีมไหนแฮปปี้ในตอนนี้
ต้องบอกว่าเล่นเอาฝั่งตรงข้าม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกว่ามันดีก็คือ
รวนเลยทีเดียวนะครับโอ้โหกำลังคึกเลยทีเดียว ตอนนี้
มีประตูเกิดขึ้นครับ
ลืมบอกเวลาตอนนี้เลยดึกแล้วนะครับที่ผมเล่นเนี่ยนะฮะประมาณ 2:00 กว่าๆใกล้จะ 3:00 ละ กำลังคึกอยู่เลยครับเพราะนำแบบนี้แล้วมันรู้สึก
บอลเริ่มแล้วนะครับครึ่งหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
คึกเนาะเวลาเล่นเกมฟุตบอลแล้วเราคุมเกมซะแบบ
โตมินอฟ เกือบจะร่วงลงไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังขืนเอาไว้ได้ครับ
แทบจะ 100% แบบนี้นะครับ แต่ก็อย่าประมาทไม่ได้นะฮะเพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะ
จังหวะนี้ทุ่มครับ เอาละครับได้เวลาแล้วนะครับที่มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่น
ทำประตูคืนได้นะครับเพราะว่าลูกเดียวก็สามารถคืนได้แล้วนะฮะเอาวิดิตมาเหรอ
ก็น่าจะเปลี่ยนนะครับเห็นแล้วมี 2คน
เอาวิดิตมาเลยเหรอส่งเข้าหน้าถึงแม้เรานำฮะเราไม่มีผ่อนเกมครับ
เมสซี่
อาร์เซนอลฮะเกมบุกครับ
โทมัสโลซิชกี้
เพราะเราเป็นฉลามบุก
นี่ไม่ใช่ฟอร์มที่แท้จริงที่เราเคยเห็นเขาเล่นมานะครับเขาทำได้ดีกว่านี้ครับ
ลุย บิยาต่อ
เมื่อฟอร์มตก
ไม่วิ่งนะ
มันก็คือช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับต้องสู้ต่อ
เซโกแย่งคืนมาไม่ได้ครับผมลูกออก ข้างไปเอ้าได้ลูกอยู่นะฮะได้ลูกทุ่มครับไม่เป็นไร
มุ่งมั่นเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้
ทุ่มไปครับเซโก้ครับเซโก้เซโก้ส่งเข้ากลางบิยาถึงไม่ถึงเตะมุมครับ
อาร์เซนอลได้ลูกเตะมุม
เตะมุมกันต่อนะฮะลูกนี้ เตะมุมโดยเมสซี่นะฮะจะ
ผู้รักษาประตูทำได้ดีครับจังหวะนี้
มงได้ไหม ลูกไหนเนี่ยโอ้โห โกไปแล้ว ฟิลโจนมงให้ เดนิเอลเวสเหมือนเดิมนะครับเดนิเอลเวส เลี้ยงบอลหนีลงมาเลี้ยงบอลกลับหลังก่อน <laughs> เพื่อความชัวร์และความปลอดภัยส่งขึ้นบนดีกว่า
จูโลเซซ่า แกมเบรินี โลซิชกี้
เราต้องเล่นแบบคุมเกมแบบเอาอยู่นะครับ
เชโก
ไปเลยครับวิ่งเลยครับเซโก้ครับเอาเลยครับเลี้ยงล็อกเข้ากลางนี่
พื้นที่แคบๆนะครับแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะเปิดบอลได้
อีกแค่ล็อกสักทีส่งให้นี่ ใครได้ ดาวิดบิยะ
จังหวะอันตรายหายไปแล้วนะครับ
ไม่ได้ เบียดคืน
ได้บอล
ส่งหน้า
กาโซล่า
ส่งหน้าซานติกาโซล่า
เล่นได้เยี่ยมครับจังหวะนี้ในการผ่านบอล
บิยะมาแล้วครับบิยะอุ้ยเพอล็อกโอ้โหยังยิงได้อยู่ครับเรียกว่า
จบได้เยี่ยมมากครับคุณบริษัทเขาทำได้ดีจริงๆ
ผมชอบนักเตะคนนี้เอามากๆครับคุณอดิศร
ยิงไปก็ล้มไปยิงไปล้มไปแบบนี้เยี่ยมมากดูท่าครับดิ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 บ
เขายิงประตูได้ง่ายมาก
yeah
เป็น 2-0 ครับ
what's up man <laughs> นำแล้วอะฝีมืออย่างเราโอ้ยขอบคุณนะครับ
ฟองลิเบอรี่
นำ 2-0แบบนี้ค่อยอุ่นใจขึ้นเยอะแต่ก็ยังประมาทไม่ได้และผมก็ยังคงต้องเล่นเกมรุกเหมือนเดิมนะครับ
เชสฟาเบกาส เล่นได้แกร่งจริงๆครับกองหลัง แย่งบอลได้ครับ
ตามสูตรของผมเอ้ยโดนยิงแล้ว
โอ้ยหลุดครับเขาต้องทำได้ครับแมนยูได้เตะมุม
เกือบไปยังเซฟได้อยู่นะครับ ให้มันหวาดเสียวบ้างไม่ใช่ระบุอย่างเดียวเดี๋ยวจะไม่มันนะครับเมสซี่ฮะ เมสซี่ส่งคืนล่างไปเลยครับบิยาล็อกลงล็อกหนีลงไม่มีเพื่อนเลยลงหนีต่อ
ดาวิดบียา
เอาขึ้นบ้างหนีขึ้นบ้างโอ้โหโดนลุมไม่ไหวเอาลูกขึ้นมาครับ เล็กส่งครับส่งล่างครับซานติกาซอล่าวิ่งเลยครับบิยะ
ซันติกาโซล่า เปลี่ยนการเล่นครับ
ก็จะแทงให้บิยะ ทำอะไรครับทำอะไรครับ ผมมาเร็วครับผมเตะทิ้งเลยครับ
ผู้รักษาประตูใช้เท้าเล่นจังหวะนี้สกัดออกไป
ผมอาศัยชัวร์ครับอะไรไม่ชัวร์นี่ผม
คริสเตียนเลเดสมา
มอเซฟครับผมนำครับ
พวกเขาเล่นได้ดีครับวันนี้
<laughs> ถ้าเกิดใครหลุดมาผมอัดขาหักนะครับอย่าเข้ามานะครับผมอัดขาหักนะครับขาหักนะครับ
ทิมเคฮิล
<laughs> ฟิลโจนฟิลโจนนี่เป็นไงฟิลโจนโชว์เลี้ยงโชว์เลี้ยง
เชโก
ถ้าเกิดแบบไทยหน่อยก็ต้องโอเลี้ยงนะฮะ
โทมัสโลซิชกี้
ดื่มน้ำอร่อยกันไป เมสซี่ครับอ้าวอ้าวเกือบแย่งได้ไม่เป็นไรครับ
เตียโกซิวา ริเบรี่
ออกไปเลยครับลิเบอรี่งงฮะ
เอาละครับเล่นกันต่อด้วยลูกทุ่ม
ไม่ค่อยคุ้นกับเสื้อแมนยูอยู่แล้วนะครับเลยวิ่งมึนๆหน่อยนะฮะปกติบาเยิร์นก็มึนอยู่แล้วนะครับ
เมสซี่
เอาละครับเมสซี่
เขาทะลุไปแล้วครับ
ส่งลงล่าง
เขาได้จังหวะแล้วมาแล้วครับมีอยู่หนึ่งทีมที่คุมเกมได้เหนือกว่าและพวกเขาก็ยิงได้อีกแล้วครับสุดยอดมากครับ
บีย่ายิงแบบนี้ก็สวยสิครับ จบไปครับ 3-0แล้วนะครับสวยงามมากลูกนี้
ยิงคนเดียว2 ประตูครับกำลังท็อปฟอร์ม
แม่
และคู่แข่งก็เอาไม่อยู่ครับ
เปิดโล่งแบบนี้เหลือเฟือเลยจริงๆในการเล่นนะครับ
คุณไม่ยิงชนคานคงเป็นเรื่องที่แปลกไปนะครับ
ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าทีมนี้ทำอะไรอยู่ครับ
สบายมาก คราวนี้ผมอัดขาหักได้แล้วนะครับ
ดาบิดบิยา
ขึ้นหน้าต่อกำลังมัดเอ้าเลี้ยงหลบบียะหลบมาเลย ล็อกหลบเข้ากลางล็อกเข้ากลาง ล็อกไปที่อีกทีหนึ่งส่งให้เมสซี่เมสซี่ยิง
อ่านเกมขาดนะครับแล้วก็ตัดบอลออกไปได้
ไม่ได้ยิงครับ กาสลาแย่งมาเบียดไว้เบียดไว้ไอ้เตี้ยเบียดไว้ กาสลามันเตี้ย
เอาละครับได้ทุ่ม
<laughs> ทำอะไรไม่ได้ไม่เป็นไรครับเป็นลูกทุ่มนะฮะของแมนยูนะครับ
เอาละครับนาทีที่ 90ของเกมนี้กองหลังเร็วมากนะครับดูจังหวะผ่านแล้วก็ตัดเอาไว้
เดนิเอลเวสยังได้ลูกอยู่ครับส่งขึ้นกลางเลยครับแบบนี้เซโก้ได้ว่างอยู่ เมสซี่เมสซี่ให้เซโก้เซโก้ให้เซโก้ให้เซโก้
โอ้โหดูกองหลังทำสิครับ
บิยะบิยะ
จังหวะ 1-1นี่เขาเอาชนะได้หมดครับใครมาเจอกับเขา
ล็อกหนึ่งที่ เซโก้คืนครับ ให้เมสซี่ครับบีย่าครับยิงครับ
แม่นมากจริงๆครับ เอาละครับจังหวะนี้ยิงโอ้โหเป็นเกมของพวกเขาอย่างแท้จริงครับวันนี้และพวกเขาก็ยิงได้อีกครั้งหนึ่งครับประตูที่3 ครับแฮตทริกครับ
โอ้ โหต้องเล่นทำแบบนี้ สวยงามมากครับวันนี้ คึกมากครับ คึกโชว์เพื่อนๆเลยนะครับเพราะตอนนี้ทำได้4 ประตูแล้วนะครับ
เป็นวันที่เขาไม่ลืมอย่างแน่นอน
สมบูรณ์แบบมากเลยนะครับที่พลิกเกมได้จากการครองบอลเอาไว้กับตัว
ต้องบอกเลยว่านานๆนะฮะผมจะโชว์ฟอร์มแบบนี้สักทีนึงนี่ต้องบอกก่อนนะว่าไม่เล่นมา
พวกเขาเป็นทีมที่เล่นได้น่ากลัว
ก็เป็นสัปดาห์แล้วนะฮะพอดีติด
มาตรฐานยังห่างกันพอสมควรนะครับ แถมนัดนี้เล่นได้สุดยอดอีกด้วย
ช่วงงาน Thailand Game Show Big Festival มา
ทีมนี้แข่ง ผู้ตัดสินดูเวลาแล้วนะครับเป่านกหวีดหมดเวลานะครับสกอร์ออกมา 4-0
โอ้โหต้องบอกเลยครับว่า ปิดเกมได้สวยหรูมากครับ 90 นาทีนะฮะ
เนี่ยจะเป็นนัดที่เล่นดีที่สุดของพวกเขาในซีซั่นนี้นะครับ
บีย่า
แล้วก็มีผลแข่งที่ยอดเยี่ยม
stat 9.8 ฟอร์มดีมากครับ
ผมคิดว่านี่คือหนึ่งในทีมรุกที่ดีมากอย่างที่ผมเห็นมานาน
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามด้วย
พวกเขาสุดยอดมากเลยนะครับ
เยี่ยมมากเลย ขอเปิดการ์ดสักนิดนึงเอาใบไหนดีเอาใบแรกแล้วกัน
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ
โอเคได้การ์ดนักเตะเอาไว้ผสมกันมั่วๆนะฮะ นะครับต่อไปฮะเดี๋ยวจะมาโชว์เล่น3 vs 3 กันบ้างดูซิว่าจะเป็นยังไงครับ ลองหาผู้เล่นดูนะฮะ เพราะมันดึกแล้วมันอาจจะหาผู้เล่นยากนิดนึงนะครับดูจาก stat นี่เห็นไหมฮะ 1,487 ในซีซั่นนี้เล่นแบบ3 vs 3 เนี่ยมารอบหนึ่งแล้ว แล้วต้องบอกว่าดูจาก stat เนี่ย แพ้มารอบหนึ่งครับ ไม่อยากบอกประตูที่แพ้เลย 5 ประตูต่อ 0 ครับ อันนี้ต้องบอกด้วยความภาคภูมิใจนะฮะ5ประตูต่อ 0 นี่ไม่ได้ยิงได้นะครับโดนเขาถลุงยิงฮะ เรียกว่าโดนอัดยับเลยดีกว่า แต่ไม่เป็นไรวันนี้อยากจะมาโชว์ให้เพื่อนๆนะฮะ ที่ติดตามนะครับ Channel ของ G2 TV TH หรือว่า Game Square TV ดูกันสักทีหนึ่งนะฮะว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าอาจจะหาคนเล่นยากนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ามันดึกแล้วนะฮะแต่ไม่เป็นไรเราเป็นเกมเมอร์ เราก็เล่นกันดึกๆแบบนี้นะเป็นธรรมดาครับ ตอนนี้ก็เวลาผ่านไปนะฮะใกล้จะ1นาทีแล้ว ต้องอธิบายนิดนึงนะฮะแทคติกการเล่นแบบ3 vs 3เนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกับแบบ1 vs 1นะฮะ เพราะว่าใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่า3 vs 3เนี่ยก็คือทีมหนึ่งมีผู้เล่นเล่นบังคับอยู่3คนนะครับเพราะฉะนั้นฮะก็จะมีผู้เล่นต่อ1เกมอยู่6คน3ทีม3คนนะฮะอยู่ทีมผมก็รวมผมด้วยส่วนอีกทีมนึงเนี่ยก็จะมีอีก3ผู้เล่นด้วยกันนะครับก็ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่แบบ ไม่เคยเล่นก็ต้องออกแนวแบบมั่วๆซั่วๆนะฮะ ส่วน ทีมที่มีทีมเวิร์คที่ดีส่งกันบ่อยเข้าทำเร็วแบบนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะได้เปรียบนะครับแต่ใครที่แบบขี้เลี้ยงบ้าเลี้ยงเลี้ยงอยู่คนเดียวเนี่ยก็ บอกเลยฮะว่าเล่นแบบนี้เสียเปรียบมากแน่นอนและผมก็ขอสาธุ ว่าอย่าให้เจอผู้เล่นแบบนั้นอยู่ในทีมผมเลยเถิด <laughs> กลัวมากกลัวมากจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูกัน รอลุ้นรอลุ้นฮะ นี่ก็ผ่านไปจะ2นาทีแล้วนะครับ นัดที่แล้วที่เล่นเวลานี้เนี่ยนะก็จะรอประมาณสัก2นาทีกว่าๆถึงจะเจอนะครับ อันนี้ก็น่าจะใกล้ ได้เวลามาตรฐานแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็2นาที12วิแล้วก็ยังเงียบเหงาอยู่นี่ถ้าเกิดผมรอถึง3นาทีไม่เจอผมปิดแล้ววันหลังเล่นโชว์ใหม่แล้วกันนะครับสงสัย เรื่องของดวงเนี่ยไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่เพราะว่าหลังจากช่วงเวลากิจกรรมที่เขาเปิดให้เล่น3 vs 3 ใหม่ๆเนี่ยคนเล่นเยอะมาก เพราะเขาจะแจกของทุกนัดเลยแต่พอหลังจากนั้นมาครับเนื่องจากว่า คนไทยทีมเวิร์กไม่ค่อยมีหรอกครับพูดตามตรงนะฮะมีบ้างแต่ส่วนน้อยครับส่วนมากเนี่ยโชว์เดียวฮะ มีอะไรเอะอะก็โวยวายนะฮะโอ้เจอแบบนี้บ่อยน่าเบื่อมากยังไงก็อย่าใช้สังคมเกมนะฮะมันน่าอยู่กว่านี้หน่อยช่วยๆกันนะครับชาวเกมเมอร์ ยังไงใครมาด่าเราเราก็นิ่งๆไว้นะครับถึงแม้ว่า นิ้วเท้าเราจะจิกแล้วก็ตามนะครับไม่ใช่แค่นิ้วเท้าจิกนิ้วมือก็จิกนะฮะจับจอยสติ๊กนี่แบบมือสั่นแล้วนะครับ ฟันนี่ไม่ต้องห่วงฮะกัดฟันเต็มที่เลยต้องกั้นเอาไว้ครับเราอย่าไปด่าคือนะฮะใครด่าเราก็นิ่งๆไว้ครับเดี๋ยวเขาก็เบื่อไปเองฮะอย่าไปคิดมากเลย เราอยากให้สังคมเกมน่าอยู่ก็ต้องช่วยๆกันนะครับตอนนี้เวลาผ่านไป3นาทีนิดๆแล้วขอต่อเวลา1นาทีแล้วกันนะ ถึง3นาที30วินาทีแล้วกัน10วิสุดท้ายครับ9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เลิกดีกว่านะครับไม่เป็นไรโชว์แค่นี้แล้วกันครั้งนี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมอาจจะมาโชว์3 vs 3 อีกหรือว่าอาจจะมาเล่นเกมอื่นโชว์เพื่อนๆกันนะฮะยังไงก็ติดตามแล้วกันนะครับขอฝากไว้ด้วยแล้วกันที่เป็นช่องใหม่นะฮะใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณมากเลยที่ Game Square TV นะครับหรือเข้าง่ายๆฮะ youtube.com/g2tvth นั่นเองนะครับ G2 นี่คือตัว G แล้วก็เลข2นะครับแล้วก็ตัว T ตัว V ตัว T แล้วก็ตัว H นั่นเองนะครับต้องขอขอบคุณที่ติดตามด้วยนะฮะส่วนครั้งหน้านะครับผมจะเล่นเกมไหนอีกขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับและเจอกันสวัสดีครับไม่ใช่สิไม่ใช่แล้วเจอกันต้องผมครับแล้วเจอกันไปละบ๊ายบาย